เรามาชมบรรยากาศที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดใช้งานในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้ว โดยชานชาลาหมายเลข 3 แล้วก็หมายเลข 4 นะครับ จะเป็นสำหรับ รถไฟฟ้านอตไลน์นะครับ ไปทางรังสิต จอดในชานชาลาที่ 3 ที่ 4 นะครับ ซึ่งก็จะทดลองให้
เจ้าหน้าที่สนับสนุนโปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างขบวนรถไฟออกชานชาลา
ซึ่งก็ได้เปิดทดลองนะครับให้ ผู้โดยสารใช้งานฟรีนะครับ เป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาเมื่อวานที่ผ่านมาครับ นี่ก็จอดรอเวลาออกอยู่นะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายนี้นะครับ ก็จะมีตาราง เวลาบอกชัดเจนเลยครับว่า รถจะเข้าจะออกเมื่อไหร่ อย่างขบวนนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ออก 3 โมงตรงนะฮะ 15 นาฬิกา เหลืออีก 2 นาทีฮะ เดี๋ยวมาดูตอนบรรยากาศรถขบวนนี้เคลื่อนออกจากสถานีกันนะ ชั้นนี้นะครับก็จะเป็นชานชาลาชั้น 2 นะครับ จะเป็น รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง แล้วก็ รถไฟทางไกลครับ เคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ